พี่แหม่มพัชริดาวัฒนาค่ะเจ้าหน้าที่อาวุโสฝ่ายพัฒนาศิลปินนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่แหม่มค่ะ นี่นะคะโอ้โหโอ้โหไปต้อนรับไปต้อนรับ มากมายมากมายสวัสดีพี่เด่นพี่แหม่มนะคะสวัสดีค่ะ
ใครนั่งไหนครับทีเนี้ย
ไหนได้ไหนได้ไหนได้เชิญครับ
พี่แหม่มนั่ง ไหนดีเอ่ย
ไม่ละอย่างนี้แหละพี่ไม่อยากไปบดบังรัศมีน้องๆ
นี่แต่ก็วันนี้ก็เติบใหญ่แข็งแรงไปที่
เติบใหญ่แนทใช้คำว่าเติบใหญ่เลยเหรอจ๊ะ
ฮะ เติบโต
ใช้คำว่าใหญ่อย่างเดียวไปเลยดีกว่าครับ
อ๋อเหรอ
ตรงๆเลย
เติบโตแข็งแรงเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไงย่อคำย่อคำนะคะถามพี่เน่งดีกว่าในฐานะผู้อยู่เบื้องหลังและผู้ควบคุมการผลิตทั้งหมดของ Concert
และวันนั้นตื่นเช้าขึ้นมาพี่ตื่นสายเหมือนแดน
ค่ะ
พี่ตื่นสายเหมือนแดนลูกน้องโทรมาน้องๆโทรมาบอกว่า
ผมตื่นแต่เช้านะครับผมตื่นแต่เช้า
นี่ตื่นเช้าอ่ะ
ค่ะ
พี่เน่งคะบัตรหมด พระเจ้าทำยังไง
ค่ะ
ทำอีกไม่ได้อีกแล้วก็ยืนยันว่าทำรอบเดียว
ค่ะ
ทีนี้พอด้วยโอกาสทั้งหมดอะค่ะเรารู้สึกว่าถ้าคนที่ไปดู Concert ครั้งที่แล้ว เขาสองคนพูดเลยว่า12ชั่วโมงของการโชว์ Concert
ค่ะ
ลดให้เหลือ6ลดให้เหลือ3
ค่ะ
พี่ว่ามันไม่จบเลยต้องมาต่อ Concert นี้ และมันลงตัวกับเขาพอดีด้วย
ค่ะก็คือยังมีหลายอารมณ์ที่มันค้างต่อเนื่องพูดง่ายๆว่าพลังงานล้นเหลือนะสองคนนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ยังเล่นได้อีกยังเล่นได้อีก
ความคิดถึงไม่น่าเชื่อว่ามันถึงตั้งชื่อนี้ไงฮะมหัศจรรย์ความคิดถึงจริงๆไม่ใช่แค่เขาสองคนแฟนคลับนี่เลยสุดยอดจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นทีมงานก็รู้สึกดีใจแล้วก็สนุกด้วยค่ะ
ค่ะ ก็เลยพอหลังจากนั้นทุกอย่างลงตัวครั้งนี้มหัศจรรย์ความคิดถึงก็เลยทำให้มี Concert ใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แอบถามพี่แหม่มก่อนจะไป part Concert นะคะ
ค่ะ
แนนเห็นพี่แหม่มลงโซเชียลตลอดช่วงที่แบบกว่าจะได้ขึ้น Concert คราวที่แล้วอ่ะ
ใช่
สองคนนี้นี่ถูกเหมือนฝึกทหารเลยนะพี่
มันก็ไม่ขนาดนั้นแต่เดี๋ยวก่อนนะแต่เดี๋ยวก่อนนะ
ค่ะค่ะ
เหน่งตอนขายบัตรหมดเหน่งตื่นสายใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
เหน่งตื่นสายเพราะเหน่งมาทำ Concert อีก Concert หนึ่งสาย
พอดีพี่ตื่นเช้า
นี่ เอาแยกคู่แยกคู่
คือนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ความรู้สึกเดียวกันอ่ะ
ค่ะ
คือพอทุกคนให้ความรักกับเขา10 กว่าปีมาแล้วไม่เปลี่ยนเราก็มีความรู้สึกว่าอ่ะคราวนี้ก็ลุยกันต่อแล้วจริงๆไม่ได้ฝึกทหาร ฝึกแดนบีมนะคะก็เขาก็ร้องเพลงเขาก็ขยันบ้าง
ค่ะ ขยัน
ขี้
โอ้โห
บ้าง
ตัดบ้างออกไปเลยครับพี่แหม่ม
แม่
มันเป็นคำที่ไม่จำเป็นครับ
มันเกือบจะดีแล้ว
คำฟุ่มเฟือย
ในภาษาไทยแม่ผมบอกไม่ให้ใช้คำ
ไม่ work ไม่ work
แต่ในภาษาอังกฤษ
อ่า
they are quite
อ่า
quite คือแบบก็ขยันขยันโอเคขยันขยันแล้วก็มาซ้อมบ้าง
ก็โอเคอ่ะ ค่ะ มาอีกแล้วอ่ะมาอีกแล้วอ่ะ
นะคะไม่เขางานเยอะคือที่บอกว่าทำงานเหมือนทหารเนี่ยจริงๆไม่ใช่พวกเราคือคนนี้ถ่ายละครคนนั้น
ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรดีว่า
แดน
เหนือคำบรรยายพี่เหนือคำบรรยาย
แดน
เหนือคำบรรยาย
มากมาย
คนนี้
ทำทุกอย่าง
อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่างตรงกันบ้าง
ทำทุกอย่าง
ค่ะ
ไม่ตรงกันบ้าง
ค่ะ
ตรงกันมาถึงก็มาคุยกันสักชั่วโมงหนึ่งบ้าง แล้วก็
เอาประโยคนี้ก็ไม่จำเป็นครับเพราะว่า
นะคะ
ฟุ่มเฟือยมากครับฟุ่มเฟือย
แต่ว่าจะบอกว่าเขาตั้งใจ
ค่ะ
จริงๆแล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือที่ต้องโพสต์บ่อยๆเพราะว่ารู้ว่าก็หลายๆคนก็อยากรู้ว่า
อยากเห็น
ทำอะไรอยู่ตอนนี้ซ้อมอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็จะใส่ให้นิดๆหน่อย
ค่ะ เออ ค่ะคือตอนนั้นที่เห็นช่วงเขาซ้อม Concert เนี่ยพอก่อนขึ้น Concert ทั้งบีมและแดนนี่แบบผอมมากอะแล้วฟิตมากแสดงว่าช่วงนั้นซ้อมหนักจริงๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับคือฟิตต้องฟิตครับ
ฮะใช่ไหม ต้องฟิต
เพราะว่าไม่งั้นเต้นไม่ไหวครับหายใจไม่ทันครับ
<laughs> อันนี้ไม่ต้องพูดก็ได้
ตอนเพลงคราวที่แล้วอะครับ
ค่ะ
ใน Concert
เออ
ตอนช่วงแช่แว็บครับ
ค่ะ
ลิ้นห้อยเลยครับ หายใจทางลิ้นเลยครับจริงๆน้องพิมเนาะ
ไม่ เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาสำหรับบีม
โน
พี่บีมเป็นไง
โอ้โหพี่ออกใส่ไม้เลยเหรอ โอ้ไม่ต้องเลย
พี่บีมทำไมนะ
หอบใส่ไม้เลยครับ ครับคือมือนี่แข็งมาแล้วอ่ะมึงไม่ลงนะฮะ
เออ
โอ้โหคือตัวขึ้นเลยขึ้น
ดูความสน
เออ
เหนือ
เออ ยังไงบีมยังไงฟิตไหมฟิตไหม
ก็มีเหนื่อยบ้างนะ
แต่เห็นบอกว่า
แต่ฟิตครับ
จากการซ้อมคราวที่แล้วทำให้ร่างกายแบบฟิตยังแข็งแรงแล้วก็พร้อมสำหรับครั้งนี้แล้ว
อยู่จนถึงตอนนี้
นี่
ครับ
เพราะฉะนั้น Concert นี้ถ้าได้ยินเสียงแดนหรือบีมหอบนี่ไม่ได้เลยนะคะ
ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีนะ
ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มี
ปิดไมค์ไม่ได้ยิน
สิงห์ทำ Concert
ไม่
ถามพี่แหม่มก่อนถามพี่แหม่มก่อนเออ
พี่แหม่มไม่ยอมพี่แหม่มไม่ยอม
โอ้โหอย่าสิ
ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้เลย
เอาเหอะหอบไปเหอะหอบออกไปเลย
โอเคครับ
อย่าให้มันซิงเลยมันเสียชื่อฉัน
เออ ได้
แต่จริงๆอยากจะบอกว่า
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่แค่แดนกับบีมที่ตั้งใจ
ค่ะ
มีอีกหลายคนอยากพูดถึง
ได้เลยค่ะ
นอกรอบนะคะนั่งอยู่นั่นนะคะเพลงทั้งเพลงเนี่ยพี่เกียร์
ค่ะ ค่ะ
เสื้อขาว กระเป๋าฟ้าแต่งตัวเข้ากับแดนบีมนะคะ
อ่ะปรบมือให้พี่เกียร์หน่อย Executive Producer ของ D2B ตลอด
พี่เกียร์คุณอนุชาอาจนาวัฒน์ยังมีอีกคนนึงไม่มาพี่ปันนะคะแต่งเพลงอกหักตบตีโอ้
ค่ะ ใช่
นะคะแล้วก็คนกลางนั้นเป็นแม่ย่านางนะคะของแดนบีมนะคะ
เหรอครับผม
ค่ะ
คือแบบว่ารักมากต้องมาดูส่วนคนซ้ายสุดของดิฉัน
เออ ค่ะ
ครูซิม
ครับ
ค่ะ
คุณจะกินเลยครับ
อันต้องให้เขาเล่าต้องให้เขาเล่า
อ่ะพี่ซิมพี่ก้องยืนหน่อยเดี๋ยวพี่
ยืนเลยครับ
พี่ก้องอย่ายืนเลยนางเขินนางเขิน
เกียร์ด้วย เออนะคะ
คนนี้เป็นคนที่เรียกว่าช่วยพี่เหน่งช่วยทีมงาน
ค่ะ
Concert ช่วยกัน
ค่ะ
ก็ ดูเรื่องของสคริปต์เรื่องของอะไรทุกๆอย่าง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือการเดินเรื่องของสคริปต์ซิมจะ inner มากเหมือนน้องๆรู้ละค่ะแดน
ค่ะ
นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นมาคราวแรกทีมงานเราเองรวมถึงครูซิมเนี่ยทำงานหนักมาก ไม่ต่างกับคราวนี้ละค่ะ
ค่ะ
สนุกแน่นอนขอให้ยืนยันมหัศจรรย์ตั้งแต่แรกที่น้องบอกปิ้วฟ้าวนั้นเขาเล่าด้วยเสียงนั่นคืออารมณ์จริงทุกช็อตนะคะ
อ่า อ่า เอาเรื่องจริงเหรอคะเนี่ยนึกว่าเขาล้อเล่นนะเนี่ยโอ้โห
เจ๋งมาก นั่นคือสิ่งที่มโนเอานะคะ นั่นคือมีจริงทุกช็อตจริงค่ะพี่ขอ
โอ้โห
confirm
อย่างนั้นเลย
แน่นอนค่ะ
ค่ะแนนแอบได้ยินมาค่ะพี่เน่งค่ะจากผู้บริหารสูงสุดของเราคุณสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์ท่านบอกว่า Concert ครั้งนี้จะเปิดศักราชแล้วเป็น Concert ที่ยิ่งใหญ่ที่เราลงทุนกับ production มากที่สุดเลยจริงหรือเปล่าคะ
ก็ต้องบอกว่า RS ทำ Concert ปีหนึ่งตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึง Concert ใหญ่ที่เป็น big size เนี่ยค่ะของ
ค่ะ
Impact Arena คงไม่ ประมาณ 3 ครั้งต่อปี เพราะฉะนั้นการลงทุนของ
ค่ะ
RS บอกได้เลยค่ะว่าเต็มที่แน่นอน และทุกครั้งต้องขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนและน้องๆทุกคนที่ทำให้
อืม ค่ะ
Concert มันยิ่งใหญ่ได้ทุกครั้ง
ค่ะ
ยิ่งใหญ่ที่สุด โดยเฉพาะขอบคุณศิลปินของเราสองคนนะคะ
อ่า
แดนบีมนะคะ ที่ทำให้ความ
ขอบคุณมากครับ
กับบีมก็ไม่ใช่คนขี้คุยอะไร
ใช่ครับ
เออ ไม่ใช่เลยไม่ใช่
ผมคน
จริงๆ
พี่มันพูดต่อได้เลยครับ
เออ
ผมคน ชิวๆครับก็
พี่ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
ค่ะ
ครับ
อีกคำถามหนึ่งไม่ถามไม่ได้เลยพี่บี้ค่ะ
จะรอ ต้องถามนะครับ
ใช่ค่ะอย่างของ Concert ครั้งที่แล้วเราได้เห็นความมหัศจรรย์ครั้งหนึ่งคือบิ๊กกลับมาอยู่ร่วมเป็น D2B พร้อมๆกัน3คนครั้งนี้เราจะได้เห็นบิ๊กกลับมาอีกครั้งในรูปแบบไหนยังไงบ้างคะ
ก็ตอบอย่างนี้เลยค่ะว่าแน่นอนทุกคนต้องเข้าใจอยู่แล้วค่ะว่า D2B น้องสองคนเองด้วย D2B ประกอบไปด้วย เสียงดังๆค่ะ เพราะฉะนั้น ถูกต้องค่ะ คุณพ่ออยู่ตรงนี้เน่งและทีมงานเต็มที่คราวนี้จะปรากฏตัวเยอะที่สุดและทำให้คุณหายคิดถึงแน่นอน
โอ้โห จริงหรือเปล่าคะที่สองหนุ่มเขาโม้เอาไว้
เขาบอกว่าฟิวบิวตูนั่นจริงค่ะแนน
เหรอเขาบอกว่า Concert ครั้งนี้เขาจะเข้าไปใกล้ชิดกับบัตรทุกราคาอันนี้เรื่องจริงป่ะคะ
แดนบอกแนนเหรอคะ
แดนบอก
แดนบอกเหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ผมเผลอบอกไปครับ ขอโทษทีครับ
<laughs> หลุดเหรอคะนี่หลุดเหรอคะ
หลุดครับ
อ๋อเหรอ ต้องไปตามลุ้นเอาใน Concert
ใช่ค่ะ
บัตรมีราคา500ไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
บัตรมี 5,000 นะฮะ 4,000 3,000 2,500 1,500 1,500
500ไม่มี500ไม่มี500ไม่คุ้มทุนแล้ว
แล้วความพิเศษของบัตร 5,000 คืออะไรอ่ะ
มันจะ <laughs> เวทีเห็นเวทีกันได้ยังครับ
ค่ะ
อะไรนะ
เห็นแล้ว
มันจะเป็นแขนยื่นออกไปนะ สองมืออย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
เหมือนโอบเอาไว้ 5,000
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
เมื่อวานพี่ก็พูดประโยคนี้ไม่เห็นมีใครกรี๊ดเลย
ก็พี่พูดในทีวีไม่ได้ยินหรอก
พี่กลัวเลยอ่ะไม่กล้าพูดเลย
เออ
บัตร 5,000 นะฮะมีแค่ 500ที่นั่งก็คือนั่งอยู่นี้
ค่ะ ค่ะ
โอ้คุณไว้ครับ คิด โอเค
เออ
แล้วก็มีของด้วยครับ
เหรอ
ของมากมาย
ค่ะ
มากมายเลยทีเดียว
ค่ะ
จนไม่สามารถพูดออกมาเป็นคำพูดได้
ของอะไรอ่ะของพี่
เสื้อ
เออ
กระเป๋า
เออ ปืนฉีดน้ำไปไหมอ่ะ
อะไรนะ
มีปืนฉีดน้ำด้วยเอาไปทำไมอ่ะ
ปืนฉีดน้ำเหรอครับ อันนี้เป็นกิมมิค
อ๋อเหรอ
ไม่รู้ซะแล้วว่าคุณเอาปืนฉีดน้ำไปทำไมเดี๋ยวจะรู้กันวันนั้น
เออ
อยากเล่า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 
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ไอ้ที่พูดมาเนี่ยพี่เชื่ออะไรได้บ้างเนี่ย
เฮ้ย พี่เชื่อทุกอย่างเลยครับพี่แนน
จริงเหรอเรื่องจริงนะเนี่ย
จริงๆฮะ เรื่องจริงครับ
เหรอคะมีจริงเหรอคะพี่เน่งเดี๋ยวไปติดตาม พี่เน่งบอกไม่รู้แดนต้องรับผิดชอบในคำพูดแดนนะ
อ้าวก็พี่บอกผม
เอาแล้ว เอาแล้ว500 อันเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
อันละ 200 ก็ตกเท่าไหร่เนี่ย
อ้าวก็พี่คุยกับผมอย่างนั้นน่ะ
แต่ที่มีจริงๆพี่เห็น
เอาแล้ว
ครับ
หน้า Concert จะมีของพรีเมียมสำหรับแฟนๆ D2B นี่พี่มี อันนี้มีจริงมีหมวกแน่
อันนี้แจกเหรอครับ
ไม่สิของ
ขายเหรอครับ
แหมอุตส่าห์ใช้คำน่ารักของพรีเมียม
ขายเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ ถ้ารักกันจริงก็ไปหาหน้างานอะไร
เดี๋ยวครับ แดนบีมได้เปอร์เซ็นต์ป่ะครับ
ไม่ได้
คุณพ่อครับพ่อแบ่งด้วยสิ
มีหมวกมีกระเป๋า
ไม่พูดเลยเหรอ
ไม่พูดอันนี้พี่ทำเอง
ไม่เอา
เป็น
เดี๋ยวเขาไม่ให้เล่น Concert ไม่เอา
ก็ แล้วก็มีเสื้อทีเชิ้ตเนี่ยไปซื้อใส่กันจะได้เข้าไปเป็นแบบว่ากลุ่มก้อนเป็นติ่งต้องแต่งตัวเหมือนกันแต่เท่าที่พี่เห็นพี่ไม่เห็นปืนฉีดน้ำนะไม่เห็นนะ
ต้องเก็บเอาไว้ครับอุบไว้
ต้องเก็บไว้นะ
สนุกแน่ครับงานนี้
ค่ะไหวแล้ว
พูดเยอะไปหน่อย
เอาขนนกปั่นหูนิดนึงเสียงแหบแล้วเสียงแหบแล้ว
ครับ
จองบัตรกันวันเสาร์นี้ที่ไหนครับ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับทุกสาขาครับออนไลน์และออฟไลน์นะครับไปได้
ค่ะ ฮะออฟไลน์จองไงอะ อ๋อออฟไลน์ก็ไปเคาน์เตอร์
ออฟไลน์ก็คือเดินไปที่เคาน์เตอร์ครับ
เคาน์เตอร์
ค่ะนี่นะคะอย่าให้ช้านะคะเพราะครั้งที่แล้ว10 นาทีหมดเกลี้ยงจริงๆคราวนี้ติ่งทั้งหลายจะไปทวิตหาเฮียเฮียก็คงไม่เพิ่มรอบแล้วนะคะเพราะว่าเรา
ครับ
encore กันมาอีกรอบแล้วและ Concert จะเกิดขึ้นวันที่
4 เมษายนนี้นะครับ
ค่ะที่ไหนคะ ในขอดูมือหน่อยค่ะใครจะไป Concert ครั้งนี้ยกมือค่ะนี่ ขอ ให้มือเหล่านี้ได้กุมบัตรเอาไว้ในวันเสาร์นี้จับจองกันให้ได้เลยนะคะ สุดท้ายค่ะแดนบีมค่ะให้เราฝากหน่อยดีกว่าสำหรับแฟนๆที่จะได้ชมผ่านพี่ๆสื่อมวลชนต่างๆวันนี้มาเยอะจริงๆขอบคุณมากๆเลยเชิญชวนแฟนๆไปเจอกับความมหัศจรรย์ใน Concert ครั้งนี้กันหน่อยครับ
ก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆแล้วนะครับที่มาให้กำลังใจกันวันนี้แสดงความคิดถึงซึ่งกันและกันซึ่งพวกเราก็ยังอยากบอกในทุกๆครั้งว่าพวกเราคิดถึงทุกๆคนมากจริงๆนะครับจะทำให้เราได้กลับมาเจอกันแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับและหวังว่า วันเสาร์นี้นะครับทุกๆคนจะพร้อมใจกันซื้อบัตรเพื่อไปเจอกันวันที่ 4 เมษายนนี้พวกเราสัญญานะครับว่าเราจะทำ Concert ครั้งนี้ให้เต็มที่ ขึ้นไปอีกเท่าที่เราจะมีความสามารถทำได้คราวที่แล้วนี่เราก็ใส่สุดแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะสุดยิ่งกว่าผมเชื่อว่า D2B มีพลังแฝงอยู่อีกครับเหมือนกับว่าเวลาบ้านไฟไหม้เรายกตุ่มได้ มันจะมีก๊อกหนึ่งครับ
โอ้ เปรียบเทียบซะโบราณ
ประมาณนั้นนะครับ
<laughs> แดนเอ้ยโอเคโอเค
จริงๆครับ
พลังงานบางอย่างที่ซ่อนอยู่ข้างใน
รับรองว่าเราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับสัญญาครับผม
ค่ะ โอ้โหสุดยอด พี่บีมคะแดนเขาสัญญาไว้แล้ว
สัญญาครับผมสัญญาครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพี่พูดอะไรก่อนสิเราก็
พี่จะสัญญาอะไรครับ
วันนี้ขอบคุณมากจริงๆนะครับที่มาร่วมงาน แถลงข่าวนะฮะ
ทำไมดึงซะดราม่า
มันมาเป็นห่วงๆ
ไม่ตอนแรกนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมก็รู้สึกเอ๊ะจะมีคนมาไหม คือมันก็เป็นความรู้สึกแบบว่า เขาจะยังอยากมาแบบมาเจอกันอีกไหมมา เขาเรียกอะไรมีตักตวงความรู้สึกดีๆแบบนี้อีกไหม คือบางทีเราก็คิดเราก็กังวลมันก็เป็นธรรมดานะครับผมแต่ว่าวันนี้ทุกคนก็ น่ารักมากนะครับแล้วก็มาให้กำลังใจกัน ดีมาก น่ารักจริงๆครับขอบคุณมากขอบคุณก่อนสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ